Theroommaker แนะนำวัสดุที่เขาทำสีสำเร็จเขาทำสำเร็จมาจากโรงงานแบบนี้ มันจะ unique ยังไงวะ
ใช่
เราก็มา unique ด้วยลูกเล่นนั่นแหละ
เนี่ยแหละคือที่คุณต้องดู Roommaker ถ้าคุณไม่ดูคุณซื้อมาคุณก็ติดธรรมดา
ใช่ วันนี้นะครับเรามาให้ไอเดียในการตกแต่งห้องนอนเนาะคุณได้เห็นกระบวนการของการทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่รื้อถอน
ทำผนังหัวเตียงให้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักในแผงนี้ทั้งหมดนิดนึง
ครับ
เพื่อต้องการที่จะให้ผนังสีน้ำตาลเนี่ยมันมี volume
สวัสดีครั
ครับผม
บ ขอต้อนรับเข้าสู่ Roommaker นะครับ แน่นอน Roommaker ในทุกปีเราต้องมีบ้านที่ renovate เสร็จสวยงาม
บ้าน ใช่และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือ
Master Bedroom
ใช่ครับ
คลิปนี้นะครับเราจะมาให้ไอเดียของการแต่งห้องนอนการและการแต่งผนังประธานของห้องนะครับ การแต่งห้องนอนน่ะทำให้รู้สึกอยากพักผ่อนทำให้หลับสบาย
ใช่
เดี๋ยวนี้ทำให้เราถ่ายรูป up story บางคนเป็น TikToker บางคนเป็น
โชว์นิดนึง
IG ก็สามารถที่จะ
ต้องโชว์นิดนึง
up look ได้
ครับคือเราทำบ้านเช่าระดับนี้จะมาเป็นผนังทาสีขาวเปล่าๆเปี้ยๆได้อย่างไร
คราวนี้วัสดุตกแต่งผนังในโลกนี้ต้องบอกว่ามันมีเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ ถูกต้อง
เราจะเลือกยังไง mood and tone ของเราคือความอบอุ่น
มินิมอล
ความรู้สึกอยากพักผ่อน
space มันมินิมอลสีขาวแล้วเราจะใส่ความเป็นไม้เป็นอะไรเข้าไปให้มันรู้สึกอบอุ่น
ไม้มันส่งเสริมเรื่องของการอยู่อาศัยการตกแต่งยังไง
ไม้ก็คือจะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับแล้วก็
โอเคหนึ่ง หรูหราไหมมีความหรูหรานะไม้เนี่ย
ไม้ดีๆก็หรูหราให้ความรู้สึกที่ cozy ผ่อนคลาย
ต้องบอกมาว่าเราคงไม่ใช้ไม้จริงมาตกแต่งบ้านแล้วอ่ะแต่ไม้จริงอ่ะโหเสน่ห์เขามีเยอะ
ถูกต้องใช่ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ไม้จริงก็จะมาด้วยเรื่องของเวลาเรื่อง cost เรื่องของการควบคุม
ทำงานยาก
ใช่มันไม่สามารถจะควบคุมสีให้มันเท่ากันได้หมด
ไม้ธรรมชาติมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำสีอะเนาะด้วยความที่แบบสีของไม้จริงอะมันจะมีการซึมเข้าไปในเนื้อไม้และมันจะเกิดความเป็นมิติของ
ครับ ครับ ถูกต้อง
two-tone
ใช่มันก็จะมีความด่างความอะไรอยู่ในตัวอันนั้นคือ
ความเข้มความอ่อนไม่เท่ากัน
ยังเป็นสิ่งที่ไม้เทียมยังทำไม่ได้
ส่วนใหญ่
ครับ
คือเวลาเราไปเจอไม้เทียมอะเราก็จะรู้สึกแบบโอ้หลอกตาวะไม้มันแบบสีมันเหมือนกันเหมือนกันอ๋อคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมผิดหวังนะเรามาพบกับวัสดุหลักประจำตอนไม่ใช่อันนี้
แข็งมันดูแข็งไปหมด ครับ อันนี้เลยทำไมมันเขียวอ๋อ
HMR อันนี้จะเป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับจากแบรนด์เฌอร่านะตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่าซีรีส์
ครับ
two-tone นั่นเองนะครับ
ครับผมสี The Teak เทียบเคียงไม้สักเลย
ใช่นะครับแต่เสน่ห์ของซีรีส์
ครับ
two-tone ก็คือมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าในไม้หนึ่งชิ้นอันนี้คือนับเป็น1ชิ้นนะครับ
อ่ะฮะ
เมื่อก่อนไฟเบอร์ซีเมนต์มันจะเป็นสีซีเมนต์แล้วเราก็จะ
ใช่เราก็ต้องมาทาสีเอา
ให้ช่างเนี่ยมาทาสีแบบ1รอบบ้าง2รอบบ้าง3รอบสลับกันไป
มาบัชเป็นทีแปรงเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่
เพื่อให้ได้ความเป็น two-tone ของไม้ธรรมชาติมาแต่เดี๋ยวนี้ในซีรีส์ two-tone นั้นมีการไล่เฉดจบในเนื้อไม้มาเลยนะครับมีเกรดทนทานมากนะครับเป็นสีเกรดโรงงานเลยนั่นแหละนะครับไม่ได้เกิดริ้วรอยรอยขีดข่วนได้ง่ายแล้วทำสีมาเป็นแบบ
อ่าฮะ ถูกต้อง
6x6 Protect ก็คือทำสีมา6ด้านแล้วก็ทำสีมา6ชั้น
นี่
6ด้านเนี่ยคือ 1 2 3 4 5 6
แปลว่าเราไม่ต้องมาทำสีแล้ว ข้อดีคือสามารถติดตั้งได้รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องมามีกลิ่นสีในห้องด้วย
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดคุณดูเนี่ยในกล้องมันอาจจะดูยากนะ แต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเนี่ยมันจะมีการเหลื่อมอยู่ มันจะมีการไล่เฉ
ใช่มันจะมีการเหลื่อมไล่เฉด
ดจากอ่อนไปเข้มอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราตอนติดเป็นแถบเนี่ยเราค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ใช่ อ่ะผมไปเจอไม้รุ่นนี้มาจากงานบ้านและสวนปีล่าสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดูจริงๆแวะเวียนเข้าไปที่บูธเฌอร่าบ้างก็ได้นะเพราะว่าเขาจะมีโชว์
อืมอืม อ่าฮะ
demo ไอเดียแล้วมันจะเป็นไอเดียของสินค้าที่มาใหม่ๆอ่ะเช่นตัวเนี้ยมาใหม่ไม้
ครับ อ่า
two-tone series เนี่ยเขาจะมีขนาดของหน้าไม้ให้เลือกประมาณ3แบบถ้าเป็นกลุ่มไม้ฝาอ่ะอันนี้คือตัวใหญ่สุดหน้า6 นิ้วนะครับแล้วก็มีหน้า4นิ้วแล้วก็มีหน้า3นิ้วให้เลือกหน้า 3นิ้วเป็นแบบนี้
ครับ อ่ะ 6 นิ้ว ครับ อ่า ใช่แต่วันนี้ เนี่ยเราสั่งมาแค่2แบบนะ เดี๋ยวเราจะมาทำดีไซน์ให้มันเกิด pattern ที่มันดูน่าสนใจ
ใช่
แล้วอาจจะมีการมาสลับตัว 3นิ้วเข้าไปเพื่อให้
อ๋อ
pattern มันดูไม่น่าเบื่อ
แต่อีกนิดนึงที่เห็นในรายละเอียดก็คือว่าเฮ้ยเขามีการ groove ร่องเหมือนเป็นร่อง
อืม
V มาปกติเฌอร่าเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดร่อง V มานานแล้วเพราะว่าตัวร่อง
ครับ
V เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่ไม้มาประกบเข้าหากันอ่ะมันจะมีมิติที่สวยงาม
ใช่ใช่ครับซึ่งอันนี้เหมาะกับงานผนังนะถ้าคุณเอาร่องวีไปทำพื้นนะฝุ่นมันจะลงไปกองตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ซึ่งนอกจากประเภทไม้ฝาที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้นะครับยังมีประเภทไม้ที่เป็นแบบ
เนาะ อือฮึ
Spanish D-line ด้วยก็คือเป็นไม้ที่มีการ
ถูกต้อง
groove ร่องเป็นน้ำหนักมาแล้วเขาก็ทำเป็นสีแบบ
ครับ
two-tone series แบบนี้มาด้วยในการเลือกใช้เนี่ยจริงๆสามารถติดตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเพราะแผ่นเนี่ยมีความยาวอยู่ที่3เมตรนะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูตำแหน่งที่จะติดหน่อยไหม
ไป
ครับคือปกติถ้าเราเห็นน่ะบ้านเราอ่ะ backing หัวเตียงมันอยู่ประมาณนี้ประมาณเมตรที่
ใช่ ครับ
มันอาจจะดูไม่เท่
มันดูไม่มีคนทักหนีดีกว่า
ดูไม่มีคนทักแบบเฮ้ยใครก็ทำได้
อ่ะ
Room Maker จะมาทำอย่างนี้ซ้ำอย่าเรียกว่า
อ่ะ
The Room Maker ผมทำแบบนี้ผมทำแค่นี้
<laughs> อันเนี้ยลูกค้าทักอันเนี้ยเฌอร่าจะทักมา
อ๋ออันนี้ ลูกค้าทักว่า
ทำเพื่อ
ตอนนี้แนวสแกนมันชอบทำ backing สูงอาจจะประมาณนี้แล้วก็ข้างบนอาจจะมาทาสีตัดเวลาเตียงมาชนตรงนี้อาจจะติดรูป
อ๋อ โอเค เฮ้ย
มันก็จะเป็น backing ไม้เท่ๆ
อาจารย์
นะครับแต่ว่าที่เราเรียงมาอาจจะเป็นแบบแผ่นใหญ่แผ่นเล็กแผ่นเล็ก
อ่ะฮะ คอนเซปต์ของมันในการตกแต่งนะครับเราอยากได้อะไรที่มีความ unique อยู่แล้วอ่ะเราแต่งบ้านทั้งทีเราอยากได้อะไรที่มีความแบบเฮ้ยฉันไม่เหมือนใคร
ถูกต้อง
Roommaker แนะนำวัสดุที่เขาทำสีสำเร็จเขาทำสำเร็จมาจากโรงงานแบบนี้มันจะ unique ยังไงวะ
ใช่
เราก็มา unique ด้วยลูกเล่นนั่นแหละ
เนี่ยแหละคือที่คุณต้องดู Room Maker ถ้าคุณไม่ดูคุณซื้อมาคุณก็ติดธรรมดาแต่ของเราจะเป็นใหญ่เล็ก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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่เล็กเล็กเล็กใหญ่
ใช่ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสุดท้ายติดมั่วไปหมดก่อนไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับเราเอาคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ให้จบกันไปเลยไหมตรงนี้นะครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าอะไรที่เราแนะนำเดี๋ยวนี้ในยุคนี้สมัยนี้ทุกคนอยากแต่งบ้านสวยแต่ทุกคนไม่อยากปวดหัวแล้วเราเลยนำเสนอไม้เฌอร่าในซีรีส์นี้ที่เป็นสีสำเร็จมาจากโรงงานข้อหนึ่งเลยคือมันมีคุณภาพมาเลยจากโรงงาน
ครับ ครับ มี standard ในการผลิตมาแบบ manufacture
ช่างสามารถนำไปติดตั้งได้ทันทีและเสร็จเร็วด้วยต่อมา
ครับ
ลดขั้นตอนของสารเคมีไปได้เยอะนะครับการทำวัสดุตกแต่งใดๆก็ตามหรือการทำไม้จริงอ่ะมันจะมีสารเคมีเยอะ
ถูกต้อง
ต้องมาอบบ่มไม้พรมน้ำยาทาแชแรกทานู่นนี่นั่น
ใช่เพราะว่ากลิ่นสีหรืออะไรต่างๆที่มาทำหน้างานติดอยู่ในบ้านคุณเป็นเดือน
เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเขาอยู่แล้วนะครับการที่เขาทำจำลองหน้าไม้มาอย่างหลากหลายเนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของงานดีไซน์นั่นแหละ
ใช่ใช่คือจริงๆถ้าพูดง่ายๆคือหน้าใหญ่มันเอาไว้สำหรับใช้สเปซใหญ่ๆมันก็จะดูรู้สึกว่าแบบดู grand ดูอะไร
ซึ่งเรามักจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์และยิ่งทำสีมาแบบนี้นะครับมันก็มีความสวยงามเนาะแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งภายนอกภายในนั่นเองแต่ถ้าเราแนะนำเอาจริงๆอ่ะเราจะไม่ตากแดดจ๋าขนาดนั้นเพราะบางทีสีมันอาจจะ
อืม ครับ อืม
fade นิดนึงได้
ใช่
มีโอกาสนะครับภายในใช้งานได้หายห่วงนะครับพื้นที่ละเอียดอ่อนมีความชื้นใช้งานได้พื้นที่ที่มีบ้านที่มีโอกาสโดนปลวกใช้งานได้ถ้าคุณอยากใช้แบบกึ่งๆภายนอกจริงๆแนะนำเป็น
ครับ อ่าครับ อ่ะ
semi outdoor
ถูกต้อง
แบบนี้มันก็จะ
มีชายคาสักนิดนึงครับ
อยู่กับบ้านเพื่อนๆไปอย่างยาวนานนั่นเองนะครับหวังว่าวัสดุในวันนี้จะถูกอกถูกใจแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งและมาดูดีไซน์กันนะครับ
อ่าฮะ อันนี้เวลาเราจะติดตั้งเนี่ยเราต้องใช้โครงไหม
ใช้โครงครับผม
อันนี้คือโครงของทำผนัง
โครงศิลาผนัง
อ๋อเขาเรียกเป็นโครงซีไลน์เราจะเสียพื้นที่ออกมาประมาณสัก10 เซน
10 เซนได้ครับ
ทำไมถึงติดบนผนังเลยไม่ได้
ผนังไม่ได้เป็นผนังเก่ามันจะเลื้อยมันจะไม่สวย
นี่ให้ดูข้างๆก็ได้ถ้าจะเห็น ชัดๆเนี่ยครับเนี่ยมันจะเลื้อยอย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บก็มี top หัวมานิดนึงเราจะเอาตัวแผ่น6นิ้วเนี่ยมาปิดเป็น top บนนี้ได้ไหม
ครับผมได้ครับทำสีมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อไม่งั้นถ้าเกิดเราแผ่นทั่วไปข้างล่างมองไปจะเห็นเป็นปูน
มาก็ต้องมานั่งทำสีไล่สีให้เหมือนกันอีกยุ่งยาก
อันนี้ทำมาเรียบร้อยต่อมาพอเราเอาผนังนี้เสร็จเราจะดีไซน์เพดานไปด้วยการนอนมันจะมีแบบไม้ห้อมล้อมดูอบอุ่น
ครับผม ครับผม
อัปเดตนะครับวันนี้หลังจากที่เราติดหัวเตียงไปเสร็จเรียบร้อยกับ
ครับ
Shera Wood Two Tone Series ฝั่งหัวเตียงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลือการโป๊เก็บสีห้องนอนเนี้ยมันมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือพอมาอยู่หน้าบ้าน
ครับ ใช่
ceiling ของฝ้ามันเหลือสูงนะครับเราเลยสามารถเพิ่ม
สูงใช่
space ในเหนือหัวเราขึ้นไปได้
ดีไซน์ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
คือถ้าคุณอยากจะได้ความเป็นธรรมชาติเข้ามาในบ้านคุณได้เต็มๆนะครับมันไม่ได้มีไอเดียแค่ตัวผนังนะคุณสามารถแหงนมองขึ้นไปบนฝ้าเพดานแล้วเห็นความสวยงามของไม้ได้
ครับ ครับ อืม ใช่คืออยากจะบอกว่ามันเพิ่มเติมอารมณ์ของไม้ที่มันสวยเนี่ยให้เรารู้สึกอบอุ่นขึ้นได้พอเรามีไอเดียที่จะติดตั้งไม้ระแนงที่เพิ่มเติมเสริมความ
ครับ
cozy ของห้องไปก็มีปัญหาคือไปตรงกับไฟ
ครับ มีตรงกับไฟมีแนวที่มันไม่พอดี
ใช่อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องแก้ไฟครับย้ายให้มันมีอยู่ในช่องให้มันตรงพอดี
นะครับ ฝ้าเพดานมันเป็นงานตกแต่งเนาะมันไม่ใช่งานโครงสร้างนะครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้โครงเหล็กเนาะเราใช้เป็นโครงไม้ไปเลยมันจะได้เบานะครับ
ครับ อ่า ใช่แต่ตอนยิงก็ต้องขึ้นไปให้มันยิงตรงกับโครงซีไลน์ด้วยก็จะดีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ
วิธีการติดตั้งก็คือหลังจากที่เราติดโครงที่เป็นโครงไม้ นำเข้าไปแล้วเนี่ยเราเอาไม้ตัว two-tone หน้า 3 นิ้วเนี่ยมาประกบเข้าหากันนี่คือไม้ตัวนี้นะครับ
นี่ใช่พวกนี้ใช่
พอประกบเข้าหากันแล้วยิงปิด finishing ขึ้นไปด้านใต้แบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะของ solid wood ที่เป็นแผ่นใหญ่
ครับคือตอนนี้ตีประกบซ้ายขวาแล้วแล้วเดี๋ยวปิดไปตรงกลาง
ใช่
เว้นให้มันมี depth นิดนึงสวยงาม
ถ้าคุณผู้ชมนะครับไปใช้งานต่อเหมือนดูไอเดียของ Roommaker ไปใช้แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องสุดท้ายแล้วกันเรื่องการเก็บงานอันนี้ขอชมเฌอร่านะเขามีตัวเก็บสีของตัว
ครับ
Two Tone Series มาด้วยมาเป็นกระป๋องแล้วมีเป็นเซตมามีทั้งตัวโป๊เคมีโป๊
อ่าฮะ
มีทั้งตัวที่เป็นสีที่ทำเป็นแบบเหมือนไล่เฉดมาด้วยไม่ได้ให้มาโทนเดียว
อ่า อ่า
และเพื่อการเก็บงานให้ง่ายขึ้นเพิ่มความเนี้ยบผมแนะนำให้เจาะรูเกรียงโป๊ด้วยดอกสว่านเบอร์ 8 เพื่อให้พอดีกับหัวเจาะตรงนี้ช่างจะได้วัดและโป๊ได้ มันเป็นสิ่งที่เฌอร่าเข้าใจคุณทุกเรื่องบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาในการอัปเดตนวัตกรรมไปเรื่อยๆนั่นแหละวันนี้เราก็มีโอกาสได้ใช้ตัวใหม่ๆของเฌอร่าเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ห้องนี้เสร็จสวยงามลงเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยกันนะครับ
ครับ เย็นนี้นะไปตามก่อนตะกี้ไปกินข้าวแล้ว
ทำบ้านหนึ่งหลังเหนื่อยจริงๆครับผม
บรรยากาศแดดยามบ่ายนะครับ
วันนี้นะครับเรามาให้ไอเดียในการตกแต่งห้องนอนเนาะคุณได้เห็นกระบวนการของการทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่รื้อถอนซึ่งอันนี้นะครับเราได้เลือกใช้ไม้ที่เป็นไม้ two-tone series นะครับแล้วก็สีนี้เป็นสีอะไร
เป็นสี The Teak นะครับก็คือเอาสีไม้สักเนี่ยมาทำคือต้องบอกว่าเวลาไม้ธรรมชาติไม้สักมันมีหลายเฉดในตัว
ครับผม ถูกครับ
อันเนี้ยเขาเอามาไล่เป็นเหมือน gradient ให้มันเป็นไล่แบบว่าเข้มไปอ่อนนิดนึง
เป็น two-tone ความน่ารักของเฌอร่านะครับที่พยายามเข้ามาหานักออกแบบเนาะแล้วก็ถามว่าใจของนักออกแบบน่าจะตรงใจกับคนอยู่อาศัยในบ้านเหมือนกันนะครับว่าไม้เฉดไหนนะที่มันจะเสมือนธรรมชาติ
ครับ ครับ ใช่
เพราะต้องยอมรับว่าไฟเบอร์ซีเมนต์คือวัสดุทดแทนธรรมชาติเราจะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนธรรมชาติเนาะเฌอร่าก็เห็นมีการโปรโมทเรื่องนี้อยู่หนักๆเลยว่ามันเป็นการที่เราจะได้เชื่อมต่อ
ถูกต้อง
connect to the nature ได้ง่ายๆแต่ไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติได้ยังไงบ้างอะไรที่มันสำเร็จรูปจากโรงงานมาแบบนี้ก็ตอบโจทย์คนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ก็พูดถึงผนังหัวเตียงนิดนึงก็คือด้วยวัสดุตัวเนี้ยเขามีหลายไซส์เนาะมี3นิ้ว6 นิ้ว
อ่า ฮะใช่ครับ
แล้วก็อันนี้พอเลือกทำออกมาก็เป็นการใช้3นิ้วกับ6นิ้วสลับ pattern กันมันก็เลยไม่ทำให้แบบไม้มันดู repeat เกินไปคือลองนึกภาพว่าถ้าเป็นแบบ6นิ้วอย่างเดียวเราจะเห็นความซ้ำของสีอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
มันก็อาจจะรู้สึกลายตาอันนี้ก็ random ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เลือกทำผนังหัวเตียงให้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักในแผงนี้ทั้งหมดนิดนึงเพื่อต้องการที่จะให้ผนังสีน้ำตาลเนี่ยมันมี
ครับ
volume เยอะนิดนึงแล้วก็ไปวางของข้างบนสูงนิดนึง
นะครับ เทียบกับการยืนนะแม่เทียบกับการยืนให้ดูนี่เป็นแบบนี้นี่เห็นไหมแล้วอันเนี้ยมันเป็นของที่แบบเพื่อ decoration
แล้วก็ต้องการทำให้เสมอกับเสาด้วยนะครับก็เก็บความเรียบร้อยไปก็เป็นเหมือนเป็นกล่องสวยงามเรายังเอาวัสดุตัวเนี้ย
ครับ
ไป ดีไซน์ develop ไปทำเป็นฝ้าตกแต่งด้วยบางทีเนี่ยน้ำหนักของสีน้ำตาลตรงนี้มันอาจจะสร้างความ
ครับ
cozy ให้ไม่เพียงพอ ก็อยากให้มันรู้สึกอบอุ้มด้วยการที่เอาวัสดุตัวเดียวกันเนี่ยทำขึ้นไปซอยเป็นเส้นบางๆ เส้นใหญ่มันจะรู้สึกเหมือนคานจะรู้สึกอึดอัดอันนี้พอซอยเป็นเส้นเล็กๆก็รู้สึกเป็นดีไซน์ที่ดูสวยงาม
เป็นภาพรวมบรรยากาศของห้องนะครับรวมกับของไอเดียของตกแต่งอื่นๆนะครับเฟอร์นิเจอร์นี้นะครับเราเลือกเป็นในโทนสีที่เป็นไม้จริงนะครับจะเป็นสีโอ๊กนะเผื่อคุณผู้ชมจะไป
โอ๊ก
match สีเอานะครับ
วันนี้นะครับ Roommaker ก็ให้ไอเดียห้องนอนอีกแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ให้ไอเดียห้องนอนเนี่ยเพื่อนๆก็ชอบดูกันมาก
ครับ มันเป็น top hit ของคลิปใน Roommaker อยู่แล้วว่าห้องนอนมักจะมีไอเดียในการคนดูเยอะเพราะคนชอบที่จะลงทุนเพิ่มเติมของห้องนอนเพราะค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็เหมือนเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ ใช่คือบางทีเพื่อนๆดูอยู่ว่าหัวเตียงมันเป็นขาวๆเปล่าเปลือยโล่งตรงห้องเตียนอย่างเงี้ยมันก็แบบการทำอย่างเงี้ยมันใช้เวลาแค่2วันเองมันเป็น dry process ไม่ยาก
ทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเอ้าบ้านมีคนอยู่อาศัยใช้วิธีนี้ได้มีคอนโดขึ้นงานยากช่างชอบบ่นกันขึ้นงานได้แล้วนะครับ
อย่างที่เราเห็นโครงซีไลน์นะครับวัสดุตัวนี้ทำสีสำเร็จมาแล้วนะครับ2วัน3วันเสร็จกับการที่คุณต้องเอาไม้จริงมาเนี่ยต้องมาใส่ฝุ่นกระจุยเต็มห้องเนี่ยมันก็จะทำให้ต้องเก็บของกันละนาว
ใช่ รวมถึงเขามีเซตซีรีส์ในการเก็บงานในซีรีส์ two-tone มาเป็นกระป๋องด้วยนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียการตกแต่งห้องนอนของ
ครับ
Roommaker นะครับยังไงฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับว่าชอบในจุดไหนหรือว่าเอ๊ะแบบว่าอยากจะดูไอเดียของห้องสไตล์ไหนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้
ครับผม
Roommaker ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณชอบสินค้านวัตกรรมดีๆแบบนี้นะครับลองเข้าไปดูเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆของเชอร่านะครับได้ที่ www.shera.com นะครับแล้วก็รับรองว่าโซเชียลมีเดียของเชอร่าช่องทางต่างๆเด็ดแน่นอนนะครับหากคุณชอบไอเดียนะครับสำหรับวันนี้
World Wide Web ครับผม
The Roommaker ในบ้าน Narrow House นะครับประจำปี 2024 ต้องขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อะไรวะเนี่ย